สวัสดีตอนดึกครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงที่กรุงเทพนะครับ หลังจากที่เดินทางมาประมาณ 10 ชั่วโมง นะครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่ จังหวัดนนทบุรีแล้วนะครับ ก็เอาละระหว่างทางเนี่ย มีอะไรอยากเล่าให้ฟังบ้างเป็นขับไปคุยไปนะครับ EP 7 ก็วันนี้เป็นวันที่ 13 พฤศจิกายนนะครับ เป็นตอนดึกผมบันทึกเทปรายการนี้ตอน 22 นาฬิกานะครับ ก็ โอเค ตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนเทิดราชันนะครับ ก็จะเห็นความเป็นแสงสีของถนน มีบ้านบอลเด็กนะครับ มีไฟสายรุ้งเหมือนงานวัดอย่างนี้เลยนะครับ สิ่งที่ผมจะมาพูดวันนี้ก็คือว่า โอเค ตอนนี้อยู่ที่เย็นจิตแลนด์นะครับ ตลาดเย็นจิตนะครับ ก็กำลังขับไปเรื่อยๆอยู่ สิ่งที่จะบอกก็คือว่า ภาพรวมของเศรษฐกิจตอนนี้นะครับ
อีก 200 เมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนนาวงศ์ประชาพัฒนา
มัน ไม่ง่ายเท่าไหร่ นะครับ เราควรจะปรับตัวยังไงในสภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ง่ายแบบนี้นะครับผมก็จะเดินทางไปตาม GPS ด้วยนะครับ แล้วก็คุยกับท่านไปด้วยนะครับ ในคำว่าไม่ง่ายตอนนี้ก็คือว่ารายจ่ายเยอะ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนนาวงศ์ประชาพัฒนา
รายได้จำกัด นะครับ แล้วก็ คู่แข่งมีมากนะครับ ทั้งในการทำงานแบบส่วนตัวนะครับ ที่เป็นธุรกิจส่วนตัว ทั้งในแง่ของการทำงานที่เป็น ลักษณะของ ลูกจ้างที่ได้รับค่าจ้างตามสัญญางาน
เดินทางต่อไปบนถนนนาวงศ์ประชาพัฒนา
นะครับ
อีก 1.5 กิโลเมตร
โอเคไม่เป็นไรครับ ผมก็จะไปตามเขาบอกนะครับ แล้วก็ ธุรกิจถูก disrupt ได้ง่าย เราต้องปรับตัวยังไงนะครับ ผมใช้คำนี้ครับว่า เราต้องปรับตัว 3 อย่างนะครับ 1 ก็คือปรับตัวในเรื่องของ ความเคยชิน 2 นะครับ ปรับตัวในเรื่องของความต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ 3 ปรับตัวในเรื่องของกลยุทธ์นะครับ ปรับตัวในแง่ของความเคยชินคืออะไร ทุกท่านทราบไหมครับว่าผมเองเนี่ยนะครับ กว่าจะมีความกล้านะครับ ลุกขึ้นมาหยิบ โทรศัพท์บันทึกเทป เป็นตอนๆทำรายการแบบนี้นะครับ ทั้งรายการแบบนี้แล้วก็รายการพอดแคสต์ด้วยนะครับ ก็ ไม่ง่ายเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ ถือได้ว่าพอเรามีจุดเริ่มต้นได้แล้ว เราก็จะสามารถทำได้ บางคนพอเราไม่ได้ออกมาจากความเคยชิน เราก็ไม่กล้าที่จะทำอะไรเลย เช่นบางคนมีความสามารถอยู่มากๆนะครับ อย่างเช่น ผมเคยเจอคนที่มีความสามารถทางด้านของภาษาดีมากนะครับ มีความสามารถในเรื่องของการตอนกิ่งไม้ที่เก่งมากนะครับ แต่ไม่ได้เอาความสามารถนั้นออกมาสร้างรายได้ออกมาสร้างโอกาส หรือมารับใช้สังคม ผมว่ามันก็เป็นการเสียของ เพราะฉะนั้นลองดูครับออกจากความเคยชินของเราดูนะครับ การปรับตัวอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็คงจะเป็นในเรื่องของการปรับตัว กับในเรื่องของตัว เทคโนโลยีใหม่ๆ ที่มัน disrupt ที่เกิดขึ้นนะครับ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นทุกวันนี้มัน เรียกได้ว่ามีทั้งดีนะครับ แล้วก็มีทั้งทำให้เรา ไม่ได้มีจุดเด่นเท่าไหร่นะครับ แถม เรามีคู่แข่งมากขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น <coughs> ณ ขณะนี้ มีคนที่พูดเหมือนกันกับผม พูดได้แบบนี้ มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องอสังหาริมทรัพย์ มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของกฎหมายภาษา แนวเดียวกันกับผมเนี่ย ผมมั่นใจว่ามีเป็นหลายล้านคน นะครับ แล้วก็ที่อัด คลิปออกหน้ากล้องนะครับทำหลักสูตรเป็นที่ปรึกษาเป็นสำนักงานกฎหมายเป็น สำนักงานบริษัทนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ ผมว่าก็มีหลักพันเหมือนกันนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยนะครับเราไม่เห็นตัวตนแบบนั้นชัดเจนนะครับ เพราะว่าสื่อสังคมมันไม่ได้เร็วแบบนี้ แต่ตอนนี้สื่อสังคมมันเร็วขึ้นมากนะครับ เราก็จะเห็น หลายๆเรื่องมากขึ้นนะครับ คราวนี้
อีก 200 เมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนสงประภา
โอเค ผมมาส่งประภา คราวนี้สิ่งที่ผมควรจะบอกว่าเราควรจะ disrupt เพิ่มขึ้นไปอีกอย่างหนึ่งก็คือ disrupt สภาพจิตใจตัวเอง นอกจากความเคยชินที่มันจะเกิดขึ้น นะครับ ก็คือสภาพจิตใจเราอะครับ ถ้าเราเห็นคนที่ดีกว่า
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนสงประภา
ส่วนใหญ่มนุษย์ เราจะมีความรู้สึกอิจฉา เราจะมีความรู้สึกว่า ทำไมเราไม่โชคดีเหมือนคนนั้นคนนี้บ้างนะ ทำไมโอกาสมันไม่เป็นของเรา โอ้ มีคนอย่างนี้อยู่เยอะแล้ว เราไม่ทำดีกว่า เราไปในที่ที่น่าจะเป็นที่ของเรา ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าที่ของเรามันจะมาตอนไหนเมื่อไหร่แล้วก็อย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมบอกก็คือว่าพอมันมาอย่างนี้ปุ๊บ
อีก 400 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนเลียบคลองประปา
มันก็ ทำให้เรารู้สึกว่าเกิด โรคอย่างหนึ่งเกิดขึ้นนะครับ ก็คือว่าโรคเลื่อนนะครับ หรือว่าโรคผัดวันประกันพรุ่งก็ไม่ยอมทำสักทีหนึ่งคิดว่าเรา เลื่อนไม่หน่อยนะ เดี๋ยวค่อยไปทำอะไรอย่างเงี้ยพอนานเข้ามันจะสะสมเป็นนิสัย แล้วเราก็จะแก้เรื่องนี้ไม่หาย ซึ่งผมเองก็เคยเป็น และบางส่วนผมก็ยังเป็น แต่ว่าเป็นน้อยลงมากๆแล้วนะครับ ก็เป็นส่วนที่ผมพยายามที่จะ เอามาเล่าให้ฟังว่าทุกคนมันมีความรู้สึกแบบนี้ได้ แต่มันต้องแก้ ไม่มีใครจะช่วยเราได้
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนเลียบคลองประปา
ถ้าเราไม่ชนะใจเราตัวเราเองนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมจะพยายามบอกเสมอ นะครับ แล้วสุดท้ายนะครับก็คือว่าสิ่งที่ผมจะบอกก็คือ เราต้องมีการปรับแผนแล้วก็ปรับกลยุทธ์ใหม่เสมอนะครับ อย่างนึงไม่ได้ผล
ขับต่อไปบนถนนเลียบคลองประปาอีก 3 กิโลเมตร
เราก็ต้องลองปรับแผนอีกอย่างนึง เช่น วันนี้เราทำการตลาดใน บ้านแดงไม่เสร็จ ไม่สำเร็จ ไปบ้านสีดำดูดีไหม ไปบ้านสีฟ้าดูดีไหม นะครับทำคลิปตรงนี้แล้วมันยังไม่ดังยังไม่ปังยอดวิวยังไม่เยอะนะครับเราลองขยับด้วยวิธีการอื่นๆดูไหม ถ้าทำสุดความสามารถลองทุกวิธีดูแล้วมันยังไม่ใช่จังหวะเวลาก็ทำให้ต่อเนื่องทำให้มากขึ้นเรียนรู้ให้มากขึ้นนะครับ พูดมาทั้งหมดเนี่ยเหมือนง่ายแต่มันเริ่มต้นจากคำว่าลงมือทำ ทำตอนนี้ ทำสะสมต่อเนื่องนะครับแล้วก็ทำด้วยจิตใจที่ไม่ยอมแพ้ครับผมเชื่อว่าในการปรับตัวที่มันไม่ง่ายเท่าไหร่ในสภาวะเศรษฐกิจทุกวันนี้ทุกคนจะมีทางอยู่รอดแน่นอนนะครับแล้วก็มีที่อยู่ที่ยืนมีรายได้ที่คุ้มพอกับรายจ่ายนะครับมีความสุขที่อยู่กับชีวิตมีเวลาที่มากขึ้นมีสุขภาพที่ดีขึ้น เอาละครับก็มาแชร์เป็นประสบการณ์ขับไปคุยไปในตอนนี้เบื้องต้นไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรที่น่าสนใจยังไงเดี๋ยวผมจะกลับมาคุยด้วยใหม่นะครับในสุดสัปดาห์หน้าจะพยายามมาทุกวันให้ได้นะครับขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามครับสวัสดีครับ